นี่เหมือนมากๆเลยอ่ะ
Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง Papapha วันนี้นะเราจะมาหล่อแบบชามอีกค่ะแต่ว่าไม่เหมือนครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเราหล่อเพื่อจะเป็นซิลิโคนใช่ไหมแต่วันนี้เราจะหล่อให้เหมือนของจริงเลยค่ะด้วยเรซินนะคะทุกคนก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าเรซินน่ะหล่อมากอาจจะใสขนาดไหนเดี๋ยวเราให้ดูชามซิลิโคนก่อนนี่ท่าดาใครได้ดูคลิปนี้แล้วบ้างคะนี่ชามซิลิโคนเป็นแบบนี้เนาะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มใช้งานแตกต่างกันวันนี้เราจะมาหล่อแบบอันนี้เลยท่าดานี่เห็นไหมเป็นถ้วยใสๆค่ะไม่รู้ว่าหล่อออกมามันจะใสแล้วเหมือนแบบแค่ไหนนะคะถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันเลยว่าวิธีการคัดลอกถ้วยออกมาทั้งใบแบบนี้นะเราจะทำยังไงกันบ้างค่ะไปดูกันเลยแล้วก็จะมาเตรียมบล็อกคล้ายๆกันเลยค่ะคือใส่กาวร้อนลงไปวางไว้แล้วก็ฉีดสเปรย์ซิลิโคนนะคะใส่กาวร้อนที่ก้นค่ะให้ทั่วๆเนาะก็วางลงไปตรงกลางบล็อกเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ปากกาขีดเหมือนกันค่ะ ฉีดสเปรย์ซิลิโคนลงไปเนาะ แล้วเราก็มาผสมน้ำยาซิลิโคนเข้าไปเลยค่ะนะคะเราใช้ เอส แปดหนึ่งห้า นะคะตัวนี้นะจริงๆเขาบอกว่าใช้ตัวเร่งประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ Papapha ก็ใส่แค่สองพอเนาะเดี๋ยวจะคนไม่ทันค่ะเพราะวันนี้เราจะใช้กันเยอะเลย Papapha จะใส่ไปหมดเลยนะคะหนึ่งกิโลค่ะ สียางที่เราจะใช้นะคะใช้สีแดงเนาะถ้าเราอยากได้สีชมพูก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะใส่แค่นี้ให้มันเป็นชมพูอ่อนๆนะคะพอผสมสีเข้าไปค่ะจะสวยมากเลยค่ะทุกคนดู เห็นไหมคะได้สีชมพูอ่อนๆแล้วค่ะน่ารักพอเราได้แบบนี้เราก็จะใส่ตัวเร่งลงไปเลย นี่ค่ะพอเราคนซิลิโคนเข้ากันแล้วนะเราก็จะเทลงบล็อกเลยค่ะ อย่าลืมนะคะอย่าลืม <laughs> เราต้องเทตอนที่ยังไม่แห้งนะคะผสมแล้วเทใหม่ได้เลย เรามาลองแกะบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไง เราก็ทำการกรีดตรงนี้ด้วยนะคะข้างๆค่ะไม่งั้นมันจะเอาออกจากบล็อกยากมากเลยค่ะทุกคน ถ้าด้านนี้นะคะเราแกะออกจากบล็อกได้แล้วนะคะจะบอกเทคนิคนะตอนที่เราใส่ลงไปนะเราต้องฉีดซิลิโคนให้ทั่วๆมากๆเลยค่ะไม่งั้นนะมันจะแกะออกยากมากๆเลยค่ะทุกคนตอนนี้นะบล็อกของเราเป็นแบบนี้เนาะเหมือนเค้กกันเลยทีเดียวเชียวนี่เห็นเปล่าเดี๋ยวเราจะนำไปหล่อเรซินให้ทุกคนดูค่ะว่าจะใสกว่าอันนี้หรือว่าจะใสแค่ไหนยังไงกันไปทำกันเลยนี่นะคะตัวเรซินใส อาร์ แปดหกเจ็ด นะคะเราจะใช้ตัวเร่งประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอยากให้เขาใสมากก็จะใช้ประมาณ หนึ่งจุดห้า เนาะเอ่อข้างในมันก็น้อยๆอยู่เดี๋ยวป้าพาลองใส่สักห้าสิบสักร้อยหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะบอกก่อนนะคะว่าเรซินใสมีกลิ่นที่ฉุนมากนะคะเราต้องมีแมสนะคะเพื่อที่จะทำมีถุงมือและแมสเนาะเพื่อป้องกันเราอีกทีค่ะ safe อีกทีค่ะ ก่อนเราเทลงบล็อกนะคะเราต้องฉีดซิลิโคนสเปรย์ลงไปเยอะๆเลยค่ะทุกคน นี่นะคะเราก็ทำการคนเรซินใสนะคะให้เขาเข้ากันกับตัวเร่งค่ะแล้วเขาจะกลับไปใสอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะตอนเราเทลงบล็อกนะคะเราต้องวางที่เรียบๆเนาะตรงนี้เหมือนมันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ก็เทลงไปได้เลยค่ะ นี่ทุกคนป้าพาลืมรัดยาง <laughs> ต้องรัดยางนะไม่งั้นมันจะกระชอกออกด้านข้างได้ค่ะลืมเลยฝั่งนู้นลวกไปแล้วค่ะ ต้องรัดยางด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เรซินของเราก็แห้งไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ลองแกะกันเลยนะเอายางออกเนาะหูมันเหมือนเลยอ่ะมันเหมือนต้นแบบเด๊ะๆอ่ะ ทุกคนเหมือนต้นแบบมากอ่ะได้ทุกคนไม่น่าเชื่อค่ะนี่เหมือนมากๆเลยอ่ะแล้วมันก็มีความใสด้วยมาเดี๋ยวเราเอาเข้าไปดูในบ้านกันตรงนี้แสงเยอะเนาะทุกคนไม่น่าเชื่อเลยอ่ะเรซินของเราใสก็อีกเห็นไหมคะอันไหนเรซินอันไหนของจริงอันนี้เป็นแก้วเนาะอ่าเป็นแก้วแก้วค่ะเรซินของเรานะคะใสแล้วก็ขาวกว่าอีกค่ะขาวกว่าแก้วอีกเห็นปะไม่น่าเชื่อว่าจะแบบเหมือนกันเป๊ะเดะเบ๊ะเลยนะคะดูนี่ค่ะเป็นชามแล้วก็เป็นลายของชามแบบชัดเจนมากๆค่ะสวยงามตามท้องเรื่องเนาะเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูเห็นไหมคะเป็นลายเหมือนคล้ายๆดอกกุหลาบไหมอะไม่แน่ใจเนาะอุ้ยเรียบร้อยแล้วนะคะใครสนใจนะคะเรซินหรือว่าซิลิโคนนะคะแบบนี้เลยนะคะสามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์นะคะ Super Silicone and Resin Art ได้เลยเนาะถ้าใครฟังไม่ทันก็สามารถดูรายละเอียดใต้ล่างคลิปนะคะบล็อกนะคะเราสามารถเอาไปทำได้หลายๆรอบเลยค่ะขอแค่ตอนทำนะให้เราซิลิโคนสเปรย์หรือว่าทาวาสลีนลงไปค่ะก็จะสามารถหล่อแบบได้เยอะๆมากมายแบบนี้เลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ
Sorry ass D J.